มาทำ อ่าระบบน้ำวางท่อน้ำประปา ที่วัดทุ่งนางแก้วสตูลครับผมเป็น ระบบ ของ กรมทรัพยากรธรรมชาติครับ นี่ครับถังแชมเปญครับ ถังใหญ่ครับเป็นโลโก้ของกระทรวง กรมทรัพยากรครับผม โอเค ตอนนี้ ได้นำรถแมคโครเล็กครับผมมาขุด แนวท่อ ส่งน้ำครับผมจากถังแชมเปญ มาเข้าถัง อักกรองครับผมตอนนี้ก็ นี่ครับ เราเดินเข้าถังกรองครับ นี่ครับ นี่ครับถังกรองครับถังกรอง เป็น ระบบน้ำของกรมทรัพยากรนะครับ นี่คือเป็นแบบของเขาเลยครับ แบบของกรมทรัพย์แบบนี้ครับเป็นโลโก้สีเขียว เป็นโลโก้สีเขียวแล้วก็ นี่ครับ มีตรากรมทรัพยากร น้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นี่คือถังกรอง น้ำ จากถังแชมเปญโน้นลงมา ทางท่อที่ขุดอยู่ครับลงมาแล้วก็มาเชื่อมต่อเข้ากับถังกรองครับ ถังกรองก็เดี๋ยวก็ระบบก็จะลงต่อออกไปยัง ภายในหมู่บ้านฝั่งโน้นครับ ตอนนี้รถแบ็คโฮเล็กกำลัง เบิกร่องครับวางท่อน้ำสี่นิ้วครับ ข้างล่างนี้จะเป็นฝังที่ฝังในดินฝังในดินนี้ ทางแบบเขาออกมาให้เป็น ท่อ พี วี ซี ครับผม แต่ข้างบนดินนี้จะเป็นท่อเหล็กครับประปาครับสีน้ำเงินครับท่อเหล็ก กันสนิมสีน้ำเงินครับผม ตามแบบของกระทรวง กรมทรัพยากรบาดาลครับ แป๊บเดียวครับเดี๋ยวนี้มีเครื่องจักร อ่าแมคโครเล็กครับสบายครับไม่ต้องขุดกับ จอบเหมือนแต่ก่อนครับ นี่ครับโลโก้ของ กรมทรัพยากรน้ำครับ น้ำบาดาลครับโลโก้ครับ ติดติดเรียบร้อยครับติดเรียบร้อย โลโก้ของเขา ตรงนู้นเป็นโรงกรองน้ำครับน้ำดื่มครับมี ระบบ หยอดเหรียญด้วยครับหยอดเหรียญคือชาวบ้านหรือ ใครก็ได้ครับ จะมาเอาน้ำไปดื่ม อ่าเอาถังมาครับผมถังมาแล้วก็มีก๊อกน้ำให้หยอดเหรียญหยอดเหรียญแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะ ประหยัดให้กับชาวบ้านไปเยอะครับ อืม เอ่อทางโน้นครับ ศาลาการประเรียนครับมี งานศพด้วยครับผมตอนที่ช่างมาทำระบบน้ำประปาครับ นี่ครับขุดร่องแล้วครับ ร่องมาแล้วครับนี่ครับ ท่อน้ำลงจากถังจำเป็น เข้ามาทางตัวมิเตอร์ตัวนั้นครับแล้วก็ลงออกมา ผ่านท่อน้ำนี้แล้วก็ ไปเข้า ถังกรอง อืม อากาศดีมากครับ ร้อน ปึ๊บนี่นะ เล็กใช้เล็กโกเล็กแบ็คโฮเล็กโคเบลโก ในนี้ทาง ผู้รับเหมาเขา ได้ว่าจ้างมาต่างหากนะครับ ขุดขุดท่อวางท่อ ท่อน้ำท่อสี่นิ้วครับ ครับผมนี่ พื้นที่วัดทุ่งนางแก้ว วัดทุ่งนางแก้วครับ ดูพระอุโบสถครับสวยงามมากครับ เออนู่น พุทธศาสนิกชนครับมา ทำบุญที่วัดด้วยครับวันนี้ครับ นุ่งขาว กางเกงดำมานะครับเจ้าหน้าที่ ก็มาทำบุญครับ อืม ครับก็ ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่บ่าวรอกครับช่องบ่าวรอกครับช่องเล็กๆก็ ถ่ายทอดสด งานวางท่อประปาของระบบน้ำประปาครับของกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับที่วัดทุ่งนางแก้วครับสตูล ระบบวางถังแชมเปญกับถังกรองไว้เรียบร้อยแล้วครับเราก็มาเดิน เชื่อมต่อระบบท่อ เข้าไปยังถังกรองแล้วก็ทางออกไปจ่ายยังหมู่บ้านครับผม
กัญกัลยาณสัมมาทิฏฐิกรมาเส โย โส สาวกโต ภะคะวะตา ธัมโม ลา ดับนัน เอ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ ตรัสไว้ดีแล้ว จากสิ่งที่ควร เป็น และปฏิบัติจึงเห็นได้ด้วยตนเอง
อืม
อาการที่ควร เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เป็นที่ปฏิควรเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ถ้า จงมาดูเถิดโอ ภาชาลิโก เป็น นสิ่งที่ควรน้อมไป ตัว อาจะตังเวทิตาโพวิญโย เป็นสิ่ง ที่ผู้รู้ก็รู้ได้จากตน ตามหังตัมมังอาภิปุชายะจากโตตาตัมหัง ตามหังตัมมังเอราชานามา มิ ข้าพเจ้าดอกตาตามนั้นด้วยเสียงกล่าว ยังสังกาสันติยังตัตมันเต
นี่ครับต่อท่อครับลงจาก
โย โส
มิเตอร์ครับผม
ตุปาติปันโต
มิเตอร์จากถังแชมเปญ
ภะคะวะโต
ครับ ตอนนี้ก็ลงท่อฮอลงไปครับ
สา ว
ลงไป
กสังโฆ
ที่อ่าในฝังลงไปในพื้นดินครับผม
ส งสาวกของพระ
ก็เดินฝั่งโน้น
ลาปัจเจ้านั้นหมู่ใด
เดินเดินไปฝั่งโน้นไปที่ถังกรองครับ
ป ฏิบัติ
อ่าน้ำจากถังแชมเปญไปเข้าถังกรอง
แล้ว ผู้ ปฏิปันโน
ฝั่งโน้นครับผม
ภะคะวะโต สาวก
อันนี้รถแมคโครเล็กก็ทำการขุด
สังโฆ สง
ดินครับเพื่อวางท่อ
สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด
ระบบน้ำครับ
ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด
ครับ นี่ครับวัด ทุ่งนางแก้วสตูล
ปฏิบัติเพื่อรู้ตามเป็นเรื่องออกจากทุกข์แล้ว สา มีปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยา ติตัง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จา ตาริโภริสาปุตา
ไล่ไล่ตอน
นิอัตตาปุริสาภุตนา
เออพูด นั่นเลยต้องวางแผน
ผู้
ซึ่งคือดินมันมันต้องเอาขึ้นอยู่แล้วเอาขึ้นได้แล้ว
แห่งบุรุษสี่ผู้ นามเกี่ยงตัวบุรุษได้แก่บุรุษ เอ ตังภะคะวะโต สาวกสังโฆ นั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ครับ
อาหุนโย เป็นสงควร แต่สักการะที่เขานำมาบูชา
เข้ามาในแต่ก่อน ฮะข้างนอกปล่อยสุดท้ายเลย
เป็นสง
อ๋อถึงเข้ามาพุทธใน
แต่
พุทธในก่อน
การะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ
อ๋อเดี๋ยวปล่อยรับ ทางนี้ อืม
ทางที่กันโย
เอาข้าวมาในแต่ก่อนนะ
เป็นผู้
เออเขาเอาข้าวมาพุทธข้างในแต่ก่อน
ตั้งสี่
มันก็เดี๋ยวออกได้เหรอ ง่ายเดินนู้นแล้วเดิน เออเดินดูก็ได้มา
ได้
ไม่ไม่ไม่ดินดินนี้กับน้องมานี่ได้กันนะ
ตกปุ๋ยดินลาว
เป็น
เอาข้างในแต่ก่อนนะ
บุคคลตัว
พุทธข้างใน
ทำใจ
ไปดูเลยนะ
อาโล
มาแบบ
ตารังมุจจเต
กับตรงนี้
อืม
ตังโลกัสสะ เป็นเนื้อ
พุทธมานี่ได้
บุญของโลก ไม่ที่จะบุญ
สวัสดีครับ
ยิ่ง
ขอบคุณครับทุก user ครับที่รับชมครับผมบ่าวรอกครับน้ำมอม
อาภิโพ
วางท่อประปาครับระบบน้ำประปา
อา
วัดทุ่งนางแก้วสตูล
วิจา
ที่ละฮูสตูลครับ
โสโมนา
ระบบนี้เป็นของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
นามามิ
นี่ครับ
ข้า เจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกล่าว
อืม กับถังจำเป็นใหญ่มาก เป็นโลโก้ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
เทวาสังเวกรังจิตตปสัญญา
ครับตอนนี้ก็วางกำลังใช้แบ็คโฮเล็กครับพี่น้อง อ่าขุดวางท่อครับ เป็นท่อระบบก็ผ่านไปยังถังกรองก็ขึ้นมาถังจ่ายครับ ถังแชมเปญลงมาถังกรอง ขุดขุดท่อครับใช้แมคโครเล็กครับ ขุดท่อขุดวางท่อครับ มันกลับไปกลับมาอยู่ครับระบบของท่อนี้ครับ ครับวัดทุ่งนางแก้วครับโบบูโบสดสวยงามครับ วันนี้ก็ได้ประโยชน์กับ อ่า ชาวบ้านครับ ในหมู่บ้านทุ่งนางแก้วครับผม หรือจ่ายไปไม่ทราบครับแต่ถังนี้ถังจำเป็นตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยเคครับความจุครับ หนึ่งร้อยเคก็เท่ากับหนึ่งแสนลิตรครับพี่น้อง ถังนี้จุหนึ่งแสนลิตรครับผม ก็น่าใช้ได้ทั้ง สี่ห้าหมู่บ้านนะครับได้แล้วน่าจะได้ครับ หรือ หรือว่าตอนนี้ก็เป็นทั้งตำบล เรามาดูกันต่อครับแมคโครเล็กเขาขุด ยังไงครับ อืม